ป้ากูคือแสบเบื่อแต่ว่า
อุ้ยแสบหัว ฟัง
เออ
โอ้ยมึงก็อยากให้แต่ที่บอกลูกนะฟังบ่เป็นฟัง
พ่อพูดกับว่าพ่อกูเชี่ยเขียนเลย
พ่อนั่นละ พ่อนั่นละ
ฟังเขาจะบอก
บุ้ยเขาจะบอก
เออ
เขาจะไหนบ่เป็นเซียวเขา
เอ้ยบ่ยอมรับว่าเจ้าของเถ่า
แสบมืออีกแล้วเว้ย
เอาไปที่ฟังพ่อมีจบเอกอักขระเด้
เออ
ผู้ภาษาไทย
เอกภาษาไทย
ผู้ภาษาไทย
เออ
แม่น
โอ้
ชอช้าง
ชอช้าง เออได้
บารุชอช้าง
ชอช้าง
ชอช้าง
นี่
ชอโซ่
โอ้ยมันออก
คือจะงูเห่าเนี่ยแล้วว่ากันไหม
ชอโทเลย
เอาไหม
มึง
คืองูเห่าพ่นพิษนี่ไหม
มึงก็อะไรเนี่ยแต่ชอโท เอามาไหมลูก
เอามาไหมเอาเวอร์เดี๋ยวมันสอนมันสอนลูกจะบัด
เออเอา
เอาช้างลงมา
โอ้ยเราต้องหันหน้าไปทางอื่นเลยว่าฉันเต็มหน้าบ่ได้นี่
มันไม่เป็นอย่างไร
เออ
เออ
หันไปว่าทางอื่นพ่อ
เออ
เอาแม่เอาแม่มึงไก่ควัน
ให้กูถามมึงคำเดียว
อย่างไร
ตั้งแต่มึงเกิดมาพ่อกับแม่มึงหยอกมึงสักทีไหม
หยอกอยู่คืนครับ
หยอกทีนึง
แค่ที่สองหยอกก็ได้
เป็นยัง
พ่อกูตาย
กูไหลเลย
เดี๋ยวแต่ว่ามึงตัวภาษาไทยอีหลีเป็นมา
เออ
ขอโทษเป็นมา
ชอบแต่เธอ
ไม่ตัวนี้กูจะบ่บายไปเด็ดขาด
เนี่ยเอ้ย
สอนไม่ได้สอนลูกอ่ะ
ทั้งหนาวเขาวิ่งมันคือแสบกันเลย
ทั้งหนามีนกกระทาย่างขายบ่
เอาไปหลัง
กูสิบ่กินจักเจอกูเห็นบักกอก
แม่
แต่ว่าเราคือสิบ่ได้แปรงฟันแต่ว่าเราบ่มีเขียว
พี่น้องเห็นมึง
มันบ่ได้ซื้อแปลงแต่ว่ามันซื้อยาสีฟันของเขาอยู่
เออ
แต่ว่าการแปรงสีฟันเสียเจ็ดมันได้เป็นผล
พยศ
นะ
เออ
มาสอนวิธีจีบสาวมึงไง
ใช่ล่ะ
บอสอนเลยดิ
บ่ต้องไม่จีบหรอกไม่จีบหรอก
ให้
ผู้หญิงหน้าเวทีอย่ามองหน้าผม
โอ้
ทำไม
ลูกผู้ชายพอ
ไม่กูมีเมียแล้ว
เฮ้ย
เอาแล้วแม่ค้าร้านส้มตำที่อุบลล่ะคะ
นะ
โอ้
ไหนก่อน
อีถือเยอะเลยดิ
โอ้ยบอกอีตื่นเยอะกว่านั้น
เออ
โอ้ยอย่าว่าจะอยู่อุบลเด้ไปจังหวัดใดก็มีบัวสุคน
เนี่ยอยู่ขอนแก่นในยี่หนิง
อุ้ยเดี๋ยว อุ้ยไอ้นี่
อย่าถูกแล้ว
มึงกับแยกเป็นคนสิ
เอาเขาก็มักของแปลกเนาะสู่
ซื้อมือในยี่แขก
ไอ้ กูไอ้บอกเขาไล่โคตรไล่โคตร
เมื่อนั้นหนูไปซื้อตำบักหุ่งเนาะเพื่อนว่าอันคนนั้นนะตลกคนนั้นน่ะพี่เอ็ดดี้นะแล้วมาจีบพี่อยู่ว่าซั่น
มันมาของแปลกด้วย
มันจีบได้ยุแต่ว่ามันจีบได้อะไร
นี่ก็ธรรมดาเจ้าคารมคมคายเอาสอนลูกสอนลูกต่อสอนลูกต่อแต่ผมมึงขามช่อโชว์ไป
ชอบแต่เธอ
เออ
ชอบเช่
นั่น
ชอเฉือ
เฮ้ยเฮ้ย
มา
สอเสือ
ชอเฉือ
นี่ดีภาษา
สอเสือ
ชอชาลา
เปลี่ยนไหม ไม่เรา
ฟ้าคือเป็นภาษาไทยแท้
เจียมา
ให้กูถามปัญหามึงไง
ปัญหานี้
มึงว่าตัวอักษรใดที่ฉลาดที่สุด
มี
ขอไก่
ฮะ
ขอไก่
บ่แม่น
อหย่าง
หอยหีบ
ที่ว่าหอย
มันมีสองหัว มึงว่าตัวไหนโง่ที่สุด
หอยหีบ
ไม่ใช่
อหย่าง
กอไก่มึงหั่นล่ะ เพราะว่ามันบ่มีหัว
เนี่ยไอ้ถามนั่นเนี่ย
บักมือ
ทำไมนางสีดาไม่กล้ามากรุงเทพ
เพราะฝนตก
เออ
เพราะถือ
อหย่าง
อาหัว
อีหลาว่าตอบมันบ่เป็นแต่ตอบลูก
ฝรั่งหลายบ่
บอฝรั่งหลายบ่เนี่ย
อหย่างเอากูย้อน
นางสีดาที่ไม่กล้ามากรุงเทพ
เออ
กลัวพระรามสี่
เออข้าจันกูเห็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวร้านนึงกูสิบ่พาเมียกูมากินเลย
เป็นหยัง
ชายสี่ไม่กล้าพามา
ข่อยนี่เรื่องที่ขาดเจ้า
ปิดหน้าเห็นนม
เออ
ฮะ
ปิดหลังเห็นขน
อย่า
เอี่ยง
ลูกกำลังติดแก่ติดสาวยังจังไรขนาดนั้น
เอาให้คู่มันยิงมาตอบก็ได้
เป็นความจริง
อหย่างก็
ปิดหน้าเห็นนม
เออ
อีหยังพ่อ
ปิดหลังเห็นขนคืออะไร
อีหยังพ่อพ่อเอ็ดดี้เนี่ย
ตอบมึงตอบ
ครับ
เอี่ยงก่อน
คู่มันยิงมาตอบดิ
มาตอบ
ปิดหน้าเห็นนมปิดหลังเห็นขนคืออะไร
ไป
เอา
แต่กูยังงง
เอาพี่น้องตอบได้ว่าเอา
ถ้าพี่มันยิงตอบได้ไอ้ย่าตอบได้ครับ
ปิดหน้าเห็นนมปิดหลังเห็นขนลิ้นที่วาง
ปิดหน้า มันไม่ใช่คำหยาบ
โอ้อันโลกเก้าโอ้พอ
แล้วก็แม่เมื่อกี้ว่ามาปล่อยไปว่าใช่กูเลย
ขนมขนม
ตาย
คืออะไร
กระแตบ่ค่ะ
เอาละ
ขนขนขน
นะ
ขน
ไม่ยังพูด
คนยัง
เอาข้างหน้าเป็นนก
เออ
ข้างหลังเป็นขน
เออ
เขามาเลยพูดกันต่อไอ้
สรุปผลเอียงนี่แหละ
เอา
ก็แม่ก็ตอบเราให้แล้วไง
ว่า
กระต่าย
กระต่าย
เขาก็เห็นผล
ปิดหน้าก็เห็นนมปิดหลังก็เห็นขน
เอา
ขนม
ต้ม
ขนมซื่อๆข้ามมาขนมมึงแยกออกเป็นสองขั้นเลยวะ
เออ
อหย่าง
ข้างหน้านี่เป็นขน
เอาคู่มันนี้มันจะได้เศร้าอยู่
ฮะ
อีหยังพ่อเราบ่เข้าใจ อาจารย์คืนกราฟิกให้เลยค่ะ
เราคืนกราฟิกกันจะไปแน่เลย
เข้ามาขนมนี่ไหม
เออ
ขนม
แยกออก
ขนมถ้าหนูปิดขอไข่ไว้ มันจะเป็นคำว่า
มันจะเป็นนม
ม
เดี๋ยว
นะยังอีก
เดี๋ยว ข่อยมีคำถามอยู่
ไม่ยังอีก
เออ
แห้งเขียดยังมีแห้งแห้งเขียดยังมีแห้ง
โอ้ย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 
ลูกเต้าเขาเป็นแสกเป็นสาว
เอียงก่อนแห้งเขียดเอียงก่อนเขียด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 เอียงค่ะ
แห้งเขียด
แห้ง
ครูภาษาไทยมา
เอออะไรอย่างนี้เลยเขียด
แห้งยังมีแห้ง
โอ้เพิ่นคืนให้แล้วนั่นขนมน่ะ
เออ
เอา
เอามันผิดแบบไหนเหรอ
ปิดขอใครไว้
ปีขอใครไว้
เออ
สมมติว่าปิดขอใครไว้
เออ
กับปีขอใครไว้
ปิดขอใครไว้มันจะเป็นนม
เออ
อ่านว่าอะไรปีขอไข่ไว้อ่านว่า
ปิดหลัง
ปิดข้างหน้า
ยากกว่าที่นี่
ขอใครนมป่ะขันมาปิดข้างหลังปิดมาไว้เป็น
โอ้ย งานน้ำหัวทางเหมีย
ฟังเพลงดีกว่าวันที่นี่
ง่วงแล้วลูก
ผู้ได้ซื้อลำสู้ฟัง อ่ะ มาฟังเพลงดีกว่าวันที่นี่
มาฟังเพลงจาก พระเอกหนุ่ม
ก่อนที่จะฟังเพลงขอประชาสัมพันธ์ไปยังพี่น้องที่อยู่ด้านนอกรีบเร่งเร็วไปซื้อบัตร
เพื่อนรู้จักแล้วเพื่อนรู้จักแล้ว
ผู้จักอะไรติ
จ้ากำลังเดินเข้ามาอ่ะมาฟังเพลงเก่าๆเพื่อนเดี๋ยว ไอ้นั่นก่อนเอา เพลงแล้วน้องลองปีที่แล้วนะ
ของจีของจีของจี
โอ้ย มึงบอกว่าสัตว์มึงก็จะพยายามเบาหลายสัตว์
จะสมที
เนี่ยก่อนสมศรี
คาถามหานิยม
เออ เอาที่ง่ายๆเอาที่ง่ายๆเดี๋ยวจะมาสิพาพี่น้องจวดจ้า
ปกติสมองไล่ไหลได้เห็นว่าหัวจังจะ ง่ามเศร้าออกข้อตาบุญ
โอ้ยขี้ตามัน
แต่ขีดผิด
มันเป็นสมองดิ
คาถามหานิยม โอม
คนละโอมแล้ว
เนี่ย
เออ
จะเป่าคาถามหาละรวย
มึงห้องซัก
กะติงน้ำผู้ใดหมอเราโทษผู้ใดนี่เหรอ
แต่เง่าเป็นไงเง่าร้านขายขนมโคกขายดี สุดยอดเลยเหรอ
แล้วอยากถามว่ามึงขึ้นไปแค่หอดด้วยกี่โล
หอดเนาะ
ร้านเป็นเจ้าของร้าน
ป้าแต่มึงยิงเขียวมึงดูมึงเกิดวันจันทร์ดิ
ไม่อย่างไร
ผมพูดจากวันจันทร์ให้
เขียวเหลือง
โอ้
โอ้หลาเกิดว่าข้างแถวหลาที่ภาษีชมพู่สิพ่อ
มาแล้วตัว
ลาเกิดวันหยังลาเกิดวันหยัง
มึงเกิดวันจันทร์กูกำลังจะถามมึงนี่
เออ
อ๋อลาเกิดวันศุกร์
วันศุกร์นี่บ่มีแขวเนาะ
เขาเบาเลย
มันไม่ได้เกี่ยวกับมือเกิด
เออ
มันเกี่ยวกับตีนี่แฉก
ตีผู้ใดก่อน
ตีนี่แฉก ผมนี่แฉก
อ่ะฟังเพลงพ่อพี่น้องมวลซืนไปน้ำ
เราบรรดาแฟนๆท่านผู้ชมที่อยู่ภายทางรอบนอก รีบเข้ามาภายในแล้วก็เดินออกไปข้างนอกแล้วก็ซื้อบัตรแล้วก็เข้ามาอีกซื้อคนละสองบัตรก็ได้
โอ้ จะเป่าคาถามหารวย ดลหัวใจ คนสวยให้ มาลง เสน่ห์ ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก ทั้งนางเอกลิเก ทั้งแม่ค้าหาบเร่ ทั้งที่อยู่โรงงาน